ติดตั้งได้กับทุกรถทุกประเภทนะครับ แล้วก็ ต่อฟิวส์ tap ด้วยการใส่ฟิวส์ให้ครบไฟสูงต่ำขาวนะครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
กลับมาอยู่ Tom Rider Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่นใหม่นะครับ ซึ่งเป็นของ Future Eyes ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่มีขนาดไซส์มินิกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคุณภาพของไฟสปอตไลท์ขนาดไซส์มินิหลังจากติดตั้งไปในรถ Forza สามร้อยห้าสิบ เปรียบเทียบกับตัวรุ่นที่เป็นอย่าง Future Eyes F หนึ่งห้าศูนย์ และก็ F หนึ่งห้าศูนย์ S เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน รับชมตั้งแต่รีวิวจนถึงกระบวนการติดตั้ง และก็ทดสอบท้ายคลิปนะครับสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ไอตัวไฟ Future Eyes ในวันนี้นะครับ ก็ผมทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ในคำอธิบายใต้คลิปพร้อมอุปกรณ์ที่ต้องใช้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับกับการติดตั้ง Future Eyes mini ตัวนี้กัน อ่ะโอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามารีวิวเปิดกล่องกันก่อนนะครับ กับตัว Future Eyes ตัวนี้นะครับ ซึ่งไฟของ Future Eyes ที่ผมติดตั้งมาตั้งแต่แรก ๆนะครับ ปัจจุบันก็ยังคงใช้ได้อยู่ทุกตัวเลยนะ ไม่มีตัวไหนที่ชำรุดหรือเสียหายเลย ถือว่าคุณภาพไฟของ Future Eyes เนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เรื่องความทนทานนะ แล้วก็ไม่เคยมีอาการรั่วนะครับ ตัวนี้จะเป็น Future Eyes F หนึ่งห้าศูนย์ S Mini นะครับ รุ่นใหม่ ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ F หนึ่งห้าศูนย์ S Mini นะครับ ดูรอบกล่องก่อนนะครับ รอบกล่องก็จะเป็นเนี่ย Future Eyes Model F หนึ่งห้าศูนย์ S Mini นะครับ White Yellow นะครับ ตัวนี้ White Yellow แล้วก็รอบกล่องก็จะบอกว่า สิบสอง เดือนการันตีนะครับ รับประกัน ไอ พี หกสิบเจ็ด Waterproof แล้วก็ระบบน็อตกันขโมยนะครับ อ่า ติดตั้งได้กับทุกรถทุกประเภทนะครับ แล้วก็อายุการใช้งานยาวนานไม่มีฝ้าหรือหมอก หรือน้ำเข้าไปในตัวโคมไฟนะครับ ประมาณนั้น เปิดกล่องเลย เปิดกล่องดูว่ามีอะไร ด้านในบ้าง นะครับ นี่ Original Design ปึ๊บ นี่ใบรับประกันนะครับ ตั้งแต่ September นะครับ ผมได้ของมา แล้วก็ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ นี่คู่มือใบรับประกันเป็นชุดตัวควบคุม control นะครับ ตัว switch interface นะครับ แล้วก็มีตัวสายสามเส้นด้วยกันนะครับ สายต่อขั้วแบตนะครับ แดงกับดำนะครับ แดงก็ขั้วบวก ดำขั้วลบ แล้วก็ เอ ซี ซี อีกเส้นหนึ่งนะครับสำหรับต่อให้ระบบมันทำงานตามปกติเวลาเรากดสวิตช์นะครับ นี่ Notice Applicable Voltage สิบสอง โวลต์ มีคำเตือนมาให้ด้วยนะครับ ตัวไฟ เดี๋ยวมาดูตัวไฟทีหลังนะ เดี๋ยวขอดูชุดสายก่อนนะครับ นี่ชุดสาย อ่า ทางร้านเสียบมาให้ผมนะครับ ตอนนี้เสียบมาให้ผม ตัวนี้จะเป็นสวิตช์เดินสายนะครับ สวิตช์เดินสายไม่ใช่สวิตช์แบบ ไร้สายเนาะ สวิตช์เดินสาย เดินสายสวิตช์เอานะครับ แล้วก็ ตัวไฟ ตัวไฟเดี๋ยวผมต้องถอดออกก่อนเลย อืม อ่า ตัวไฟมีขนาดเล็กมากนะครับ เล็กมาก เนี่ย เล็กมากๆ นะ Future Eyes Thailand นะครับ สกรีนด้านบน Future Eyes Thailand ด้านข้างมีเขียนว่าความร้อน hot ตรงนี้นะครับ นะครับ hot สองข้างนะครับ hot แล้วก็ด้านล่าง นี่คือ Future Eyes F หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ดูไซส์นะครับ เล็กนิดเดียวนะ ประมาณครึ่งหนึ่งเลยแหละ ครึ่งหนึ่งเลยแหละ ของ Future Eyes F หนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้เป็นรุ่นก่อนนะครับ Future Eyes F หนึ่งห้าศูนย์ S นะครับ ตัวนี้ ก็ยังเล็กกว่าอยู่ดีนะครับ เล็กกว่าอยู่ดี ถ้าวางเท่ากันเนี่ย ก็จะเห็นนะครับว่าขนาดเล็กกว่าเนาะ ตัวนี้จะ body ใหญ่กว่านะครับ เนี่ย วางฝั่งเดียวกันนะ หายไปประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ บนล่างนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือ Future Eyes F หนึ่งห้าศูนย์ S นี่คือ F หนึ่งห้าศูนย์ S mini นะครับ ตัวใหม่ นะ เดี๋ยวเราจะถอดตัว Eco Benny ออกนะครับ แล้วก็ติดตั้ง Future Eyes F หนึ่งห้าศูนย์ S mini เข้าไปแทนนะครับ ตัดกลับมาที่ ส่วนของสาย control นะครับ สาย control มีอะไรมาให้มาบ้างนะครับ สาย control ตัว control ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ มีกันน้ำมาบนรอบล่าง ทั้งหมดนะครับ ด้านบนด้านล่างทั้งหมดนะครับ ตัว control สวิตช์ตัวนี้เดี๋ยวเราต้องติดตั้ง ปลั๊กก็จะเป็นปลั๊กแบบคล้ายๆเดิมนะครับ ดึงอย่างนี้โดยตรง เนี่ยปลั๊กหัวอย่างเงี้ยโดยตรงดึงออกนะครับ แล้วก็เสียบ อืม บีบ บีบแล้วดึงออกนะครับ บีบแล้วดึงออก เหมือนกัน สายนี้เป็นสายที่ต่อกับไฟนะครับ ต่อกับโคมไฟ เดี๋ยวเราจะติดตั้งโคมไฟก่อนนะ ให้ง่ายๆโคมไฟก่อน แล้วก็เดินสายทีหลังนะครับ เริ่มติดตั้งขาจับก่อนนะครับ ขาจับ นี่นะครับ จากนั้นเราก็ติดตั้งตัว ขาจับไฟ ขาจับตัวนี้ให้มันเอียงไปด้านหน้าเพื่อที่จะให้องศามุมไฟมันสามารถกดลงได้อีกนะครับแล้วก็ขันให้เข้าที่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขันให้ล็อกให้แน่นขันให้ตรง ทิศทาง ล็อกให้แน่นนะครับแน่นแล้ว องศาไฟได้แล้วเรียบร้อย นี่คือหนึ่งข้างนะครับเรียบร้อยแล้ว เตรียมสายไฟไว้เดี๋ยวเรามาติดตั้งกันอีกข้างหนึ่งแล้วก็เดินสายแล้วครับเรียบร้อยแค่นั้นเอง อย่าลืมใส่แหวนรองนะมันต้องมีแหวนรองด้วยนะตัวนี้ ใส่แหวนรองก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมีโอกาสหลุดนะครับ เรียบร้อย สำหรับวิธีการติดตั้งนะครับให้เราถอดฝาครอบนี้ออกมานะครับแล้วก็ใช้ ไม้แขวนเสื้อนะครับโยงสาย พ่วงที่จะมาต่อตรงนี้นะครับสอดไปทางนี้สอดไปทางช่องเนี้ย ช่องที่ผมชี้ดูมันจะไปโผล่ด้านหน้าเหมือนที่คลิปตัวอย่างนะครับ ใครไม่เห็นตรงนี้เดี๋ยวไปดูในคลิปตัวอย่างที่ผมแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับวิธีการโยงสายนะเมื่อโยงสายแล้วก็ดึงสายกลับมานะครับก็จะมีสายสามเส้นด้วยกันเส้นขาวคือ เอ ซี ซี เอ ซี ซี ให้มา tap กับฟิวตรงนี้นะครับนี่คือนี่คือฟิว tap ที่ tap ไว้นะครับ นี่ตัวนี้คือฟิว tap ที่ tap ไว้นะ ให้ต่อฟิว tap กับช่องที่เป็นช่อง ด้านล่าง ด้านล่างสุดขวามือสุดนะครับ ต่อฟิว tap ด้วยการใส่ฟิวให้ครบขนาดเดิมฟิวเดิมนะครับประมาณ เจ็ดถึงสิบ แอมป์นะครับตรงนี้ นะ แล้วก็ ต่อสาย เอ ซี ซี ซะแล้วก็ต่อขั้วแดงกับขั้วบวกของแบตเตอรี่แล้วก็ขั้วสายดำก็ต่อขั้วลบของแบตเตอรี่แค่นั้นเองก็คือวิธีการเดินสายง่ายๆนะครับก็จะจบในช่องนี้ไปนะ ซึ่ง ใครที่จะดูวิธีการไปดูในคลิปที่ผมแปะไว้ให้นะครับวิธีการติดตั้งในส่วนของ ตัวไฟสปอตไลท์อื่นๆนะเข้าไปดูกันผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอ วิธีการให้ดูในในคลิปนี้นะครับเพื่อจะให้มันกระชับขึ้นสำหรับขั้นตอนสุดท้ายคือการติดตั้งตัวสวิตช์นะครับตัวสวิตช์ตัวนี้ ซึ่งสวิตช์ตัวนี้ กับไอชุดสายที่จะเป็นต่อไฟพาร์ทเนี่ยจะติดตั้งก็ได้หรือไม่ติดตั้งก็ได้ผมอาจจะไม่ติดตั้งให้ดูนะครับ ไม่อยากไปยุ่งกับไฟรถนะ ก็เลยติดตั้งเป็นสวิตช์อย่างเดียวพอนะครับ นี่สวิตช์แกะชุดฝาครอบออกนะครับแค่นั้นเอง อ๋อแกะฝาครอบตรงกลางก่อนนะครับแกะฝาครอบตรงกลางก่อน อ่า แล้วตามด้วยเบอร์สิบ แค่นี้ นะ ใช้ไม้แขวนเสื้อโยงเข้าไปด้านล่างเพื่อจะดึงสายนี่ผูกปลายสายสวิตช์กับตัวไม้แขวนเสื้อจะได้ดึงไปเลย เรียบร้อย สอดอีกรอบนะครับเพื่อเอาสายสวิตช์ไฟพาสขึ้นมา นี่คือเส้นที่เราดึงลงมาแล้วนะครับตัว สวิตช์ไฟด้านหน้าเราก็มาต่อกับชุด control ได้เลย นะต่อกับชุด control ได้เลยนะ หมุนเก็บให้เรียบร้อย เพื่อกันน้ำนะครับ แล้วก็เหลืออีกเส้นหนึ่งคือเส้นที่เป็น สายไฟพัดเดี๋ยวผมดึงขึ้นไปเก็บไว้ด้านบน เวลาดึงสายแนะนำว่าให้ใช้เป็นเทปกาวสีดำนะครับ ดึงสายไฟกับพวกไม้แขวนเสื้ออย่างเงี้ยมันจะแกะง่ายกว่านะครับกว่าเป็นเทปกาวอย่างอื่นนะ เทปกาวพันสายไฟครับ ดึงแกะง่ายดีขึ้นมาเลยนะเนี่ยได้มาแล้ว ก็จะได้เป็นสองสายสวิตช์กับสาย ไฟ พาร์ทนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บงานก็จะเรียบร้อยนะครับ ตัวสายไฟพ่วงสวิตช์ไฟสูงนี่นะครับต้องอาศัยรีเลย์นะครับในการต่อนะครับเพราะว่าตัวไฟรถ Forza มันไม่สามารถติดได้นะครับด้วย การต่อแบบปกตินะ ผมเลยไม่ต่อนะผมเลยไม่ต่อ ก็ มัดเก็บเอาไว้นะครับมัดเก็บเอาไว้ เราก็เอาสวิตช์ตรงนี้นะครับติดตั้งบนนี้เลย เวลาใช้งานก็แตะๆ เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งไฟ เดี๋ยวมาเทสการ ทำงานของไฟเบื้องต้นกันนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูประสิทธิภาพอีกทีหนึ่งตอนท้ายคลิปผมให้ดูสเต็ปไฟนะครับ อ่าสวิตช์ติดแล้วนะ สีเขียว นี่ไฟขาวนะครับไฟต่ำ ไฟสูง ก็ไฟสูงต่ำขาวนะครับ เหลืองขาวนะครับแล้วก็กระพริบ กระพริบให้กดค้างนะครับ อืม มานี้นะ เดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงตอนคืนว่าเป็นยังไงนะครับสวิตช์กดง่าย แล้วเวลาปิดปิดง่ายด้วยสวิตช์ตัวนี้ผมชอบเพราะว่า เวลาเรากดเปิดอย่างเงี้ยปิดอีกฝั่งหนึ่งเลยกดทีเดียวปิดเลย เดี๋ยวเรามาดูความสว่างของไฟ Future Eyes F หนึ่งห้าศูนย์ S Mini กันนะครับ ตัวใหม่ที่ติดตั้งกันไปนะครับ ซึ่งก็จะมีด้วยกันหลาย step นะครับ step ที่หนึ่งนี่นะครับ เป็นไฟแบบ ไฟต่ำเนาะ สีขาว ไฟสูงสีส้มนะครับ ประมาณนี้ความสว่างใช้ได้เลยนะ ชัดเจนเลยนะ นี่ขาวต่ำนะครับ แล้วก็มีสลับกดกระพริบนะ ประมาณนี้ เนาะ เนี่ยไฟสีขาว ไฟสีส้ม นะครับ แล้วก็ไฟขาวส้มนะครับ เปรียบเทียบกับตัว ที่เป็น Future Eyes หนึ่งห้าศูนย์ S นะครับ ตัวนี้จะเป็น หนึ่งห้าศูนย์ S นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นะ ปึ๊บ เฮ้ ความสว่างถือว่าใกล้เคียงกันนะ ผมว่าสว่างใกล้เคียงกัน แต่ว่า cut off เหมือนตัวนี้จะเข้มกว่านิดนึง เท่านั้นเอง เข้มกว่านิดนึงนะครับ ตัว S mini เข้มกว่านิดนึง เปรียบเทียบกับตัว เปรียบเทียบกับตัว Future Eyes F หนึ่งห้าศูนย์ อ่า นี่หนึ่งห้าศูนย์ตัวใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะ cut off ก็ไม่ค่อยชัดเหมือนกันนะครับ ความชัดก็พอๆกันนะครับ แล้วก็ขาว ขาวเหมือนหนึ่งห้าศูนย์เดิมจะ drop ลงหน่อยนะครับ ส่วน เหลืองขาวก็หนึ่งห้าศูนย์จะ drop กว่าอ่อนกว่านะครับ อันนี้อาจจะเป็นที่คุณภาพของไฟด้วยนะครับ นี่หนึ่งห้าศูนย์นะ นี่หนึ่งห้าศูนย์ เฮ้ อ่า มาเปรียบเทียบกับตัว Motoflex นะครับ Motoflex อ่ะ Motoflex เอส ศูนย์หนึ่ง จะ ค่อนข้างสว่างและเข้มนะครับ นี่ เอ๊ะสว่างและเข้ม cut off ชัดเจนนะครับ Motoflex เอส ศูนย์หนึ่ง cut off ชัดเจนมาก อ่า เรากลับมาดูที่ Future Eye นะ เนี่ย cut off ก็ถือว่าชัดเจนนะ ดูขอบด้านล่างนะครับ Future Eye F หนึ่งห้าศูนย์ S Mini cut off ยังมีขอบเหลืองๆนะครับ สีส้มนี่โดดโดดโดดไปหน่อยนะครับ สีส้มโดดไปหน่อย เพราะว่าผมจัดไว้สูงไป เดี๋ยวผมผลักลงหน่อยนี้ นะครับ หลังจากปรับแล้วสีส้มประมาณนี้นะครับ สวย แล้วก็ cut off ถือว่าชัดเจนนะครับ แล้วก็ความสว่างเห็นรายละเอียด detail ชัดเจน เปรียบเทียบแล้วถือว่าเหมือนกับตัว F Future Eye F หนึ่งห้าศูนย์ S นะครับ เหมือนกัน ผมว่าเหมือนกัน ไม่ต่างกัน นะ แต่ว่าสวิตช์จะใช้ง่ายกว่า นี่หนึ่งห้าศูนย์ อันนี้หนึ่งห้าศูนย์นะครับ เนี่ยหนึ่งห้าศูนย์ S นี่ เห็นไหม cut off จะ เหมือนกันนะครับ เนี่ย หนึ่งห้าศูนย์ S นะ cut off จะเหมือนกันนะ แต่ดูเหมือน หนึ่งห้าศูนย์ S mini จะดีกว่าด้วยนะ เพราะอาจจะ ด้วยความที่ไฟใหม่นะ ความสว่างเยอะนะครับ แล้วก็กินพื้นที่รัศมีได้ชัดเจนนะครับ ชอบชอบเลย ถือว่าดีเลยแหละ แทบไม่ต่างกันอะตัว S mini กับ S ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะครับสำหรับลิงก์สั่งซื้อผมทิ้งไว้ในคำอธิบายใต้คลิปพร้อมอุปกรณ์นะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาแค่นี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tom Rider Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble.